เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2569 พลตรี มงคลหอทอง ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 ส่วนแยก 1 เดินทางตรวจติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ความมั่นคง ในการคัดกรองบุคคลเข้าออกนอกประเทศ พร้อมทั้งสิ่งผิดกฎหมาย ตามบทบาทหน้าที่ที่แต่ละหน่วยรับผิดชอบ ในห้วงการจัดงานนมัสการองค์พระธาตุพนม ณ ด่านศุลกากรธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม เพื่อรับทราบปัญหาข้อขัดข้องในการดำเนินการแก้ไขให้เกิดความเรียบร้อย ในการนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานความมั่นคงที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับ และนำเรียนรายงานผลการปฏิบัติงาน รวมถึงนำเสนอประเด็นปัญหา และข้อขัดข้องในการดำเนินงานที่ผ่านมา ซึ่งในโอกาสนี้ ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ได้มอบแนวทางการแก้ไขปัญหา เพื่อให้การบูรณาการร่วมกันของทุกภาคส่วน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และบรรลุวัตถุประสงค์ต่อไป